ว่าโดนอีกแล้ว นี่นะครับ ถูกจำกัดการสร้างรายได้อีกแล้วนะครับผม เป็นเหมือนกันไหมครับ ตอนนี้ผม <laughs> ไม่เครียดครับ ตรงนี้มีทางแก้ไขนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองชมเลยนะครับ ว่าแก้ไขไอ้การจำกัดการสร้างรายได้อย่างเงี้ย ง่ายนิดเดียวครับผม ปลดล็อกให้แล้วครับ เรียบร้อย ผมโดนตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับผม ตอนนี้ปลดล็อกให้ผมแล้วนะครับผม ไปเลยครับ ไปดูวิธีการแก้ไขนะครับผม เราจะทำยังไงครับผมทำตามขั้นตอนผมเลยนะครับ ไปครับ เพื่อนๆต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าคลิปตัวไหนที่เป็นปัญหานะครับ ให้ทำการลบคลิปนั้นออกนะครับ หรือว่าโพสต์ไหนที่มีปัญหานะครับ ให้ทำการลบออกก่อนนะครับผมนะครับ ลบออกก่อนเลยนะนะครับ เตือนนะครับ ต้องลบออกก่อนนะครับ ถึงจะทำตามนี้ได้นะครับผม ก็เข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับผม เราก็เข้าไปดูนะครับ ตัวแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับผม ตรงนี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปดูที่นะครับ ดูทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปดูที่การแนะนำโปรไฟล์นะครับ ของผมโดนซะแล้วนะครับ แนะนำโปรไฟล์นะครับ เข้าไปดูเลยครับ เห็นไหมครับ สถานะโปรไฟล์นะครับผม นี่นะครับ เข้าไปดูที่สถานะก่อนนะครับ ว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ของผมการสร้างรายได้ถูกจำกัด นี่นะครับ ปัญหาหงุดหงิดกวนใจของชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ ผมกดเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ โปรไฟล์ของคุณเสียสิทธิ์การเข้าถึงเครื่องมือสร้างรายได้บางส่วนนะครับของผมติดแดงตรงนี้นะครับสองวันที่แล้วนะครับผม เอาละ <coughs> วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ทำการแคปหน้าจอตัวนี้ก่อนนะครับนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นเราแคปหน้าจอเสร็จนะครับ ก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ แคปหน้าจอไว้นะ เรียบร้อยนะครับผม อ่า คราวนี้เราก็จะมาหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปทีละช้าๆนะครับผมปึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> รายงานปัญหานะครับ นี่นะฮะรายงานปัญหาของเราก่อนนะครับ กดเข้าไปที่รายงานปัญหานะครับผม <coughs> เมื่อกี้เราแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเขย่านะให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ นี่นะครับ กดไปที่รายงานปัญหาต่อนะครับผม ที step ทีละ step เลย โอเคนะครับ <coughs> กำลังสร้างรายงานให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาล่างนะครับ จะเห็นคำว่าแนบนะครับผม นี่นะครับ แนบนะครับ กดแนบเข้าไปครับปึ๊บ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนมาดูนะครับ อ่าให้เลือกที่คำว่า เกมหรือแอปนะครับ นะฮะเกมหรือแอปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะ หลังจากนั้นเราก็อัปโหลดนะครับ รูปภาพที่เราแคปหน้าจอไว้เมื่อกี้นะครับ อัปโหลดมาเลยนะครับผม นี่นะฮะของผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมแคปหน้าจอเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้เราก็อธิบายปัญหานะฮะ นี่นะครับ ตัวอธิบายปัญหานะครับผม ต้องพิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์คำว่า I think there is a program นะครับ with Facebook the program has a bug that need to be fixed นะครับผม นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ข้อความให้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดนะครับผม กดส่งได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ กดส่งนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว Facebook เขาจะดำเนินการตรวจสอบให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ รออีกประมาณ วันหรือสองวันนี่แหละครับ เราให้กลับมาดูใหม่นะครับผมนะครับ แล้วก็กดส่งไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ ปัญหาการ ถูกจำกัดการสร้างรายได้ มีเกือบทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่นะครับผมนะครับ ลองทำตามวิธีผมที่แนะนำไปนะครับผม นะครับเผื่อเราจะได้มีโอกาสที่จะกลับมาสร้างรายได้ได้อีกเหมือนเดิมนะครับผมจะได้ไม่ต้องเครียดกันนะครับผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับ